สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้มีโอกาสได้ไปอ่านหนังสือชีวจิต ฉบับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ทำให้รู้ว่าจะปรุงผักให้กินง่าย ในแต่ละชนิดที่ถูกนำเสนอนี้ ทำอย่างไรจึงจะกินง่ายและมีประโยชน์ ก็ขออนุญาตนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ มะเขือเทศและขมิ้นชันมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันค่ะ อย่างเช่นกะหล่ำดาวก็นำไปลวกใส่ในสลัด ถ้าคุณกินมะระได้ กะหล่ำดาวก็เด็กๆเหมือนเอามะละทำอย่างไรให้อร่อย คืออย่างไรมันก็ขม สำหรับกะหล่ำดาวนำไปแช่เกลือก่อน แล้วบีบในน้ำร้อน จากนั้นนำไปปรุงอาหาร ผักชี ผักขึ้นช่าย ใส่เครื่องแยกกากออกมาเป็นน้ำแล้วดื่มเลย แต่เราจะไม่ได้ไฟเบอร์ หรือทำ Bloody Mary Mix ก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์ มะระขี้นกนำไปสกัดเย็นผสมกับบีทรูท แล้วกั้นใจดื่มรวดเดียวจบ เหมือนเวลาเด็กต้องกินยา แต่อันนี้ดีกว่ายาอีก บรอกโคลี ลวกครู่เดียวแล้วผัดกับกระเทียม ตำพริกใส่ลงไปด้วย คลุกให้เข้ากัน เติมน้ำมันหอย อร่อยแน่นอนค่ะ มะเขือเทศ ง่ายที่สุดคือเอามะเขือเทศมาทำน้ำพาสต้า สปาเกตตี้ ทำซุปมิเนสโครเน่ ซุปผักอิตาเลียน ซึ่งเป็นผักรวม มะเขือเทศต้องผ่านความร้อนไรโคปีนจึงจะดูดซึมได้ดีกว่า โหระพา แมงลัก หรือกะเพราจำนวนหนึ่งกรัม ปั่นเข้าด้วยกัน ถ้ายังคงฝืดคออยู่ก็กินโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย ผัดผักบุ้งไฟแดง ได้วิตามินเอเยอะมาก อารมณ์เดียวกันกับผัดบรอกโคลี คือตำกระเทียมและใส่พริกขี้หนูลงไปด้วย หรือเวลากินสุกี้แห้ง ลดวุ้นเส้นแล้วใส่ผักบุ้งเพิ่ม เคล ปั่นแล้วนำไปใส่ในแกงส้ม หรือปั่นเคลกินกับบลูเบอร์รี่ ใส่ peanut butter ดื่มแล้วไม่รู้สึกเลยว่ากำลังดื่มเคลอยู่ แครอท หั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับหมูหรือไก่สับ แล้วปั้นเป็นมีทบอล หรือใส่ในซุป ในสุกี้ แครอทอยู่ได้ทุกที่ ใส่แกงส้มก็ได้ แกงเหลืองก็ได้ และนี่ก็คือวิธีการปรุงผักให้กินง่าย ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆ ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลดีๆ จากนิตยสารชีวจิต ฉบับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ